ครับผม มาเจอ กบมันอยู่ตัวหนึ่งครับ นั่นแหละครับอยู่ข้างในนะ มองไม่เห็นหรอกในกล้องอะ เดี๋ยวจะแงะดูครับ พรานโดก็เอาพุ่มนี้อยู่ครับผมก็เดินดู เดี๋ยวรอชมสักครู่ครับจะกบหรือปูครับ ครับพี่น้อง ออกมาช่วงบ่ายครับ ขี่เลาะแถวป่าอ้อยครับ ครับป่าอ้อยฝั่งนู้นครับ แยกกันหากับพวกพรานโด เขาจะไปทางโน้นครับ ผมก็เลาะลงมานี่แหละครับ คลิปก่อนนู้นที่ผมเอานะครับให้พรานโดขึ้นตัดต้นเนี่ยครับ เนี่ยครับต้นนี้ แล้วก็วันนี้ก็ได้ลงมาดู ตรงที่จอดรถเมื่อกี้เกือบโดนแล้วครับเมื่อกี้ บินใส่เลยครับมองไม่เห็นครับมัวแต่มองข้างบน แล้วก็ตรงนี้อีกรังหนึ่งครับมัวแต่มองข้างบนเหมือนกันครับ นี่มันอยู่ข้างล่างครับ เกือบติดดินนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยปลายนิ้วครับ กลางจอเลยครับเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันบินใส่ ที่ผมก็มองแต่ข้างบนครับ เดินไปประมาณนี้แหละครับ แล้วมันบินใส่ มองแต่ข้างบนมิมอยู่ข้างล่าง รังนี้เหมือนกันครับนี่รังนี้ อยู่ข้างล่างเหมือนกันครับ เกือบ เกือบแล้ว รังนี้ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับอยู่ประมาณกลางจอนี่แหละครับ มันย้อนแสงครับมองไม่ค่อยชัด ตรงกลางจอเลยครับ เดี๋ยวไปตามพรานโดก่อนครับ ครับพรานโดกำลังมาครับ สงสัยเจออีกแล้วมั้งครับแถวนั้น มาแล้วครับ เป็นไร ครับมาแล้วครับ ผึ้งอยู่โน่นครับ พุ่มสองพุ่มนั่นเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมพรานโดมาถึงแล้วครับ จัดการเลยครับ อืมนั่นแหละ เอาควันขึ้นใส่
เบาๆเบาๆอืม
สวยไหม ปิดตาไหม
เท่เท่วะของเท่ อิดดิ
อย่าเล่นเบ้าตาอีกนะ นู่นเอา นั่นแหละ
ไม่เล่นล็อกเบาตา
อ่ะ
เอาลุง กันไกลลุงคมไหมเนี่ย
นี่ครับ โอ้โหน้ำหวาน
จัดเลย
ครับ สวยๆเลยครับรังนี้ อยู่ไม่สูงครับ ยืนเอาเลยครับรังนี้ว่าจะนอนเอาก็เกรงใจครับ
ติดดิน
รังที่สองลงตะกร้าแล้วครับ มาดูรังโอ้
รังแรกไม่ใช่เหรอ
รังแรกครับรังแรกครับขออภัยครับรังแรกลงตะกร้าแล้ว รังที่สองอยู่นี่ครับ โนโนโน นี่ครับ
อุ้ย
รังแรกอยู่นี่ครับเมื่อกี้เอารังที่สอง นี่ครับเราชมสักครู่ครับ นี่ครับรังแรก
ใหญ่
น้ำหวานก็ใช้ได้อยู่นะครับพอได้อยู่
เข้ารังซื้อเลย
โอเคครับรอชมสักครู่ครับตัดก่อนครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับรังนี้ของแท้เลยครับ
ของเท่เท่วะ
อ่ะเคลียร์แม่เลยครับ
โอ้ย้อน
เคลียร์แม่ครับ อ่ะนี่ใบไม้
ควันกลาง
ก็ไม่ทำรังสองชั้น
ไม่ต้องควันแล้วมันเมาแล้วเคลียร์เลย รังหักหรือเปล่า
ไม่หักครับไม่หักครับผม
อุ้ย
ไม่ทำรังสอง
สวยครับ พอได้อยู่ครับรังนี้
ได้แหละ แม่ตัดแม่
อืมตัวอ่อนก็ใช้ได้ โอเคครับ ที่เดียวเนี่ยสองรังเลยครับ
วันนี้ใช้ครบจะเป็นใหญ่
มา
ตรงนี้กับ
มาคู่
ตรงนี้ครับ
มาคู่
อยู่เป็นคู่เลยครับ เมื่อกี้พรานโดก็ไปเจอแล้วครับ อยู่ตรงนู้นครับ
รังยังใหญ่
รังใหญ่เหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ รังที่หนึ่งลงตะกร้าเรียบร้อยครับ รังแรกที่เห็น โอเคครับเดี๋ยวจะไปต่อนะครับที่พรานโดน่าจะเห็นไว้ที่นู่น รังหนึ่งรังสองรังนี่แหละครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ครับผม นี่ครับ พรานโดมาเจอครับ รังอยู่ปลายนิ้วนี่ครับ รังกระดาษเหมือนเดิมครับรังนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นน้ำหวานกันนะครับ ช่วงนี้เขากำลัง เผาหญ้าเผาอะไรเนี่ยครับเตรียมที่จะไถนากัน ครับ โอเคครับมารอชมสักครู่ครับ ครับผมเดี๋ยวรอดูพรานโดเอารังนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูแถวๆ พุ่มฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้เอาฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเลย โอเคครับ
ถ่ายยิบยู
พรานโดกำลังขึ้นไปเรื่อยอยู่ครับ
ต้องเอาไปจากความ
นี่ครับ
จากความรัก
พรานโดอยู่นี่กำลังเลื่อยอยู่ ผึ้งอยู่กลางจอเลยครับ
ไป ทำไมต้องพูดคำหยาบด้วย
เดี๋ยวรอชมข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมเผื่อมันร่วงลงมาจะได้วิ่งไปรับ งามครับ พรานโดบอกงาม
รังต่อไปเอาครบหรืออะไรอ่ะ
<laughs> ติดครับ พรานโดติด
ติดอะไร
ครับรังนี้แปลกมากครับพี่น้อง
ขอครึ่งนึงไม่ขอ
เหมือนเหมือนรังมัน
ไหนรองเท้า
มันขาดไปรอบหนึ่งแล้วครับทีนี้มันก็ทำใหม่ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีตัวอ่อนเลยครับ เพิ่งจะเริ่มทำตัวอ่อนข้างในครับ
เดี๋ยวข้างหน้าลุงจะไปข้างหน้ารอเด้อ
น้ำหวานนิดได้เลยครับ เต็มทุกรูเหมือนเดิม หวานเจี๊ยบรังนี้ สวยครับ ไปต่อครับพรานโดเห็นอีกรังหนึ่งแล้วครับอยู่ฝั่งนู้นครับ ทีมงานหมานเหล็กในเหมือนกันครับทีมงานนี้ครับ โดนกันทุกคน
ต่อไปพันคนจะเป็น
รังที่สามของรอบบ่ายครับ เก็บลงตะกร้าเรียบร้อย ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปต่อครับ ครับผม พรานโดมาเจออีกหนึ่งรังครับ ผึ้ง เราไม่ได้หากันไว้นะครับ เราจะขี่รถตามทางดูนี่ครับ นี่ครับรังอยู่นี่
ลุงติ่งหูน้องห้อยตรงไป ทำอย่างสวย
สวยเลย
นี่ครับ
ไหน
ดูดิพี่โดเขาจะโดนตอดไหมเขาใช้ถูก
โอเคครับ ไป
จัดเลย
ก็ร้อนเลย
จัดเลยครับพรานโด
หมอปลาเอาฝั่งนี้ครับ
อากาศร้อนครับต้องรีบเอาครับเพราะว่าผึ้งที่อยู่ในตะกร้ามันจะเสียหายครับ อยากขายให้ลูกค้าเป็นรังติดหัว เพราะลูกค้าสั่งเยอะครับ
ใจเย็น
ว่าจะขึ้นไปถ่ายก็ขึ้นยากครับ ให้พรานโดขึ้นคนเดียว เดี๋ยวรอชมสักครู่ครับ ครับผม พรานโดลงมาแล้วครับ รังมันทำหลบไอ้กิ่งไม้มันเลยเป็นแบบนี้ อุ้ย
รังขาเริ่มมีแค่นี้
ไม่ขาด
อู้
อุ้ย
หัวน้ำ
หัวน้ำ
สวยมากครับ
ใช่นี่หรือเปล่าลุงที่ลุงบอกว่าเจอพึ่งเล็กอ่ะ ไปเอารังนี้ก่อนหรือรังนู้น
ยาวเลย
เขียว อือหือ ฝีมือพรานโดครับ สวยมากครับ พี่น้อง โอเคครับ
ลงตะกร้าอีกรังหนึ่งครับ
ครับรังที่สี่ลงตะกร้าเรียบร้อยนะครับ สวยครับ นี่มันทำหลบน่าจะทำหลบกิ่งไม้ครับ เมื่อกี้เห็นกิ่งไม้มัน พาดมาอยู่ พุ่มนี้นะครับเมื่อกี้ ก็เลาะมาจากนู่นแหละครับที่เห็นสองรังตอนแรกแล้วก็มาตรง บริเวณใกล้ๆกันครับ ที่เอาขึ้นเอาเมื่อกี้ แล้วก็มาตรงนี้ ว่าจะดูเดินดูไปอีกสักพักหนึ่งครับ ถ้าไม่มีก็จะเอาผึ้งกลับไปเก็บก่อนครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากครับ กลัวรังมันจะเละ ครับมาเจออีกหนึ่งรังครับ
เตรียมแล้วปะ
พรานโดกำลังขึ้นอยู่ครับ
เตรียมแล้วพลัง
นะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ
ตา อ๋อ
รอชมข้างล่างสักครู่ครับ รังที่ห้า รอบบ่าย สวยครับ น้ำหวานเต็มทุกหลอดเลยครับแต่ยังไม่ปิดตา อือหือ สวยมาก โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเอาอีกรังหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้นแหละครับนี่อยู่ภูมินี้ครับภูมินี้ครับ รังประมาณนี้แหละครับ แล้วก็จะกลับบ้านก่อน เพราะว่า กลัวผึ้งที่ ที่หาได้ สอง รังสองรังแรกนะครับกลัวมันจะหักมันจะชำรุด เดี๋ยวมันจะไม่สวย เราจะส่งลูกค้าด้วยครับ พี่น้องครับ เจออีกหนึ่งรังแล้วครับ อยู่บนนี้แหละครับเนี่ย มันมองไม่เห็นนะครับแต่มองตาเปล่าเห็นอยู่ครับ เมื่อกี้ว่าจะไปเอา พุ่มนั้นแหละครับ พรานโดกำลังไปเอาอยู่ ว่าจะไปเอาพุ่มนั้นเป็นพุ่มสุดท้ายนะครับว่าจะกลับบ้านก่อนเอาผึ้ง ผึ้งมิ้มที่ที่ได้เอาไปเก็บ เพราะกลัวมันจะเละ เพราะอากาศมันร้อนครับ ก็เลยให้พรานโดพาเด็กๆไปเอาฝั่งนู้นครับพุ่มนู้น แล้วผมก็เดินจอดรถแล้วก็เดินลงมาดูพุ่มนี้ครับ นี่ครับ มีจริงๆครับ ตอนแรกก็ว่าจะเลาะ กลับบ้านนะครับ เลาะไปนี่แล้วก็ แนวคลองนี่ก็บ้านผมก็จะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูพรานโดเอาพุ่มนั้นก่อนครับ
อืม
ครับผม นี่แหละครับตอนแรกว่าจะเอารังเป็นรังสุดท้ายครับ แต่ไปเจอพุ่มตรงนั้นอีก ก็เลยต้องเอาอันนี้เสร็จแล้วค่อยไปเอา ตัวนู้นเป็นตัวสุดท้าย
ไม่ใช่เนาะลงไปดูมันไกล
ได้มาเลยครับโอ้ สวยมากเลยครับพี่น้อง พรานโดเป็นคนเอาเป็นกำลังใจให้พรานโดด้วยนะครับ ทุกรังนี่มีแต่พรานโดเลยครับเป็นคนจัดการ
ลุก
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้พรานโดด้วยนะครับ
อ๋อ
ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ชอบกดไลค์ให้กดแชร์
ไปรังสุดท้ายด้วยครับไปรังสุดท้ายกันครับ
ไปครับ
ครับผม พรานโดขึ้นไปแล้วครับ
อ่อยให้ปลากระปัง
เป่าควัน รังกระดาษเหมือนเดิมไหม
ไม่ค่อยไม่กระดาษ
โอเค รักษารักษา รักษาสภาพให้ดีที่สุด โอเคครับรอชมสักครู่นะครับ ให้เวลาพรานโด เจาะก่อนครับเพราะมันมีแต่
คือ
เครืออะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด ครูครับ
อันนี้แล้วลุง
ครับผม พรานโดเอาได้แล้วครับ วันนี้ทำครบยังไงก็ทำยังไงก็ควันดีมากครับ วันที่เอาผึ้งหลวงทำดียังไงก็ไม่มีควันไม่รู้เป็นไร นี่ครับพรานโด
ไม่ใช่รู้ไม่เจอผมกบ
สวยมากครับ โอ้ วันนี้เจอแต่รังงามๆเลยครับวันนี้
ลุงลุงลุงหลานลังเล็กยังสวย
วันนี้หมานมากครับ
แล้วขอตายายไหม
เอาเขย่าเลย
ยาวเลย
โอ้งามมากเลยครับ
ลังนี้สมบูรณ์
โอ้ โอเคครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พรานโดด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ จะได้มีแรงหาผึ้งหามิ้มต่อไปครับ จนกว่าจะหมดฤดูกาลนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปไปดูกบต่อเลยครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆโดค่อยๆเฮ้ยงูหรือกบ
กบจำศีล
กบกบ
กบจำศีล
ไหน ส่วนยาบังนี่
กบใช่ไหม
กบจำศีล
ส่วนยาบังนี่พี่น้องครับนี่ครับ
กบจำศีลเนาะ
มาเอาหาผึ้งหามิ้มครับ มาเจอกบจำศีลโอ้โหยังใหญ่อ่ะค่อยๆแงะค่อยๆแงะเอามือบังไว้ด้วยเอามือบังเดี๋ยวมันโดดออกนี่น่ะ
มันจะ นี่ไง
เดี๋ยวมันโดดออกใจเย็นๆ
เดี๋ยว
ระวังมันเริ่มตื่นแล้ว
นี่แงะแงะทางเนี้ยดูบีบหัวเลยใครถนัดเอาบีบหัวเลยกลัวจะไม่อยู่นะครับ
หมดเอา โอเค
บีบบีบหนังเลย
บีบขึ้นมา
บีบแน่นๆอย่าให้หลุด
เออนี่
นี่
อู้
มีอีกตัวไหม
หายแล้ว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ผ่านส่วนโชว์หน่อย
ไปส่วนครับอือ
อือหือนี่ครับช็อตเด็ดวันนี้ครับ
ได้กบ
สุดยอดเลยครับครับรังที่เจ็ดลงตะกร้าเรียบร้อยครับ เมื่อกี้หมานกบด้วยครับตัวหนึ่งพรานโดกำลังพาเด็กๆกลับแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวไปไปเจอกันที่บ้านนะครับ ไปสรุปว่าวันนี้จะได้กี่รังทั้งหมดครับ โอเคครับ ครับผมมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ กี่รังนะทั้งหมดก้อน
สิบสอง
สิบสองรัง
อืม
วันนี้ครับ ฝั่งนี้รอบรอบเช้า
รอบเช้า
ฝั่งนี้รอบบ่าย
ทำไมรอบบ่ายได้เยอะกว่ารอบเช้า
สวยมากเลยครับ มีแต่รังแจ่มๆหัวน้ำหวานเต็มๆเลยครับ
ไซส์มินิ
ก็เดี๋ยวลูกค้าน่าจะสั่งหมดแล้วครับ ส่งไปให้ลูกค้าดูก่อน ว่าเขาจะเอาหรือเปล่า แต่มีคนคนสั่งไว้เยอะอยู่ครับ ถ้าลูกค้าประจำไม่เอาก็จะส่งตามที่เขาสั่งไว้ โอเคครับ